สบายดี สบายดีพี่ๆ FC หมดทุกคน ในตอนนี้น้องเปียกำลังพาพี่ๆ FC ไปเบิ่งที่เฮาล้อมหัวให้กับโตแพะเนาะ เนื่องจากว่ามีชาวบ้านแจ้งมาแล้วเนาะว่ามื้อวานมื้อซืนหั้นน่ะ แพะของน้องเปียนี่ออกนอกหัว แล้วก็เข้าไปสวนเขาเจ้า แล้วก็กินผักทั้งเหยียบผักเลยเนาะ ฉะนั้นมื้อนี้เฮาก็ต้องไปเบิ่งเพื่อว่าแพะอยู่บ่อนใดเฮาก็จะได้ซ่อมแปงมันเนาะ ถ้าเฮาบ่แปงแล้วก็แบบย้านจิไปกินสวนผักเขาเจ้าอีกเนาะ จั่งใดเฮาก็ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลย นี่ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอยู่คอกแบ้ของเฮาแล้วเนาะ น้องเปียก็จะเข้าไปเบิ่งข้างในหน่อยหนึ่งเนาะ เหนื่อยมากเนาะ ขึ้นภู เอ้ย มีตัวแบ้อยู่ มื้อนี้บ่ได้เอาไปนะ <laughs> โอ้โหย ดุด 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 เอาแม่ แม่ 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 เอาแม่ แม่ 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 เด้อ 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 โอ้ เคิ่งหนึ่งมันก็ออกไปซอกหากินแล้วเนาะ มีแต่บาดำ มีแต่บาดำกับ โอ้ ไปก็ไป แต่ว่าไปบ่ไกลนะ ยังอยู่พี้อยู่เนาะ นี่ <laughs> เด้อ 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 มากินเกลือ เด้อ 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 เดี๋ยวน้องเปียก็จะเอาเกลือให้มันเนาะ เด้อ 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 เฮ้ย ไปเหยียบอยู่ไส โอ้ เด้อ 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 เฮ้ย เฮ้ย เกลือที่ให้น้องแพะก็หมดแล้วพี่น้อง เด้อ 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 หมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้ยังก็ เฮาบ่มามื้อหนึ่ง ทุกมื้อก็จะได้กวาดแบบนี้เนาะพี่น้อง ขี้มันหลาย เพราะว่าตัวแบ้หั้นค่อนข้างว่ากินหลายเนาะ เฮาต้องกวาดให้ทุกมื้อเลย ໂຕແບ້ຂອງເຮົາກໍອອກໄປກິນອາຫານຢູ່ລຸ່ມແລ້ວເນາະ. ຕໍ່ໄປນ້ອງເປຍກໍຈິພາພີ່ໆໂລະເບິ່ງຮົ້ວຂອງເຮົາເນາະ ວ່າມັນ ໂຕແບ້ຫັ້ນສຸດແລ້ວຫັ້ນ ມັນອອກຢູ່ໃສເນາະ. ແລ້ວກໍຖ້າມີບ່ອນທີ່ໂຕແພະອອກ ນ້ອງເປຍກໍຈິເອົາໄມ້ທີ່ເຮົາຕັດໄວ້ໂຕນີ້ເນາະ ກໍຈິໄປສັກໃຫ້ມັນຖີ່ຫັ້ນນະ. ທີ່ຈິງກໍຖີ່ຢູ່ນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າມັນອອກຢູ່ໃສເນາະ. ເຮົາກໍຈິໂລະໄປຕາມຮົ້ວທີ່ເຮົາລ້ອມນີ້ແຫຼະເນາະ ຕາມທາງລົດອັນນີ້ ຈິໄປຮອດຢູ່ເທິງເນາະ. ເບິ່ງແມ່ ໂຕແພະຂອງເຮົາກໍມາຍ່າງຕາມຮົ້ວເນາະ ເພາະວ່າທີ່ຈິງຢູ່ລຸ່ມກໍມີຫຍ້າຢູ່ ແຕ່ວ່າແບບເຮັດຄືເສັ້ນທາງເລີຍຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍມັນຢ່າອອກມານອກຢ່າງດຽວເນາະ ກໍຍ່າງມາແລ້ວກໍບ່ອນໃດຫ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍພະຍາຍາມມັນຂະຫຍັບແລ້ວກໍອອກມາໄດ້ເນາະ. <laughs> ຍອມເລີຍ ເກັ່ງມາກ. <laughs> ມື້ນີ້ນ້ອງເປຍມາກໍ ຄຸນແມ່ກໍມາຄືກັນເນາະ. ປົກກະຕິຄຸນແມ່ກໍມາເກືອບທຸກມື້ຫັ້ນນະ ກໍຄຸນແມ່ບໍ່ທັນ ແລ້ວກໍປ່ຽນໃຫ້ນ້ອງຊາຍ ຫຼືວ່າຄຸນພໍ່ມາອີກເນາະ. ແຕ່ວ່າວັນນີ້ຄຸນແມ່ກໍມາແປງຮົ້ວ. ນີ້ຄຸນແມ່ກໍຊອກຮູຢູ່ວ່າມັນອອກຢູ່ບ່ອນໃດເນາະ. ທີ່ຈິງຮົ້ວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຫ່າງແລ້ວນະ ຖີ່ແລ້ວເນາະ.
ดูดิ อันนี้เป็นขนนะ ขนตัวแพะเนาะ ที่มันยาดออกมาหั้นนะ แล้วก็มันก็เล็กเนาะ นี่ โอ้ย แดดก็ร้อนจัดเลยเนาะ ต่อไปน้องเปียก็จิพาพี่ๆ ไปเบิ่งสวนผักเขาเจ้าเนาะ ว่ามันมีผลเสียหายส่ำใดเนาะ ก็ต้องไปดูก่อนเนาะ เพราะว่าสวนผักเขาเจ้าก็จะอยู่เทิงหั้นนะ จะอยู่เทิงภูเนาะ แต่ว่าจิไปก็ไปทางนี้ แล้วก็มันมีทางน้อยขึ้นไปเนาะ แล้วก็ลงมา แล้วก็อยู่ฝั่งนั้นพุ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องเปียจิพาพี่ๆ ไปดูเนาะ ที่แพะน้องเปียขึ้นมาอยู่พี้ก็ย้อนว่ามันเป็นไฮ่เก่าเขาเจ้าเนาะ ไฮ่เก่าปีนี้เนาะ ก็มันจะมีหญ้าหลายๆ ประเภทที่ตำๆ หั้นนะ เอาง่ายเนาะ กินสบาย แล้วก็มักขึ้นมาอยู่ตามนี้เนาะ จะว่าไปสวนผักเขาเจ้าก็ไกลเติบเนาะพี่น้อง ทำอีกก็รู้สึกว่าไกล อยู่ฝั่งนั้น อยู่ฮ่องพุ้นนะ มีสวนผักเนาะ แต่ว่าแบ้ของน้องเปียก็ยังสู้ ยังมาเนาะ ออกมาฮอดอยู่บ่อนนี้ก็วิวดีเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็จะได้ไปตามเส้นทางน้อยตัวนี้เนาะ อยู่ฝั่งนั้น ที่จริงอยู่กลางไฮ่นี่ น้องเปียเบิ่งรวมแล้วมันก็บ่มีหยังเนาะ มีแต่ต้นไม้ใบตองเท่านั้นแหละเนาะ แต่ว่าไปทางนี้แล้วก็มีสวนผักเนาะ เขาเจ้าว่า น้องเปียก็ต้องไปดูว่ามันเสียหายเยอะไหม ก็สงสารผู้เฮ็ดคือกันเนาะ ก็ต้องไปดู ตอนนี้น้องเปียก็พาพี่ๆ มาฮอดอยู่สวนผักเขาเจ้าแล้วเนาะ นี่ทางหลังน้องเปียนี่คือสวนผักเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวน้องเปียก็สิลงเข้าไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ คือสวนผักเขาเจ้าเนาะ ลุ่นน้อย คือว่าแถวนี้ก็บ่เห็นมันเหยียบเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่เทิงนี้จิเหยียบอีบ่ เฮาก็ไปเบิ่งอยู่เทิงเนาะ แนวใดก็มาฮอดแล้ว ก็ต้องไปดู จะมีผักชีมีหยังเนาะ เอ๊ะ แต่ว่าบ่เห็นฮอยกินเนาะ แต่ว่าย่านมาหลายๆ เทื่อก็บ่กินเทื่อหนึ่งก็สิกินเทื่อหนึ่งนั่นแหละเนาะ สะนั้นก็มาอัดหัวในมื้อนี้เนาะ ปลูกหลายๆ อย่างเลยเนาะ จะมีอ้อย จะมีมะฮุ่งเนาะ อันนี้คือใบผักสะแลดแม่นหยัง ก็เป็นสวนกว้างเนาะ เพราะว่าจะบ่แม่นแต่ครอบครัวหนึ่งครอบครัวเดียวหั้นนะ มันหลายครอบครัวเนาะ เขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่แถวนี้นำกันหั้นนะ ก็ที่จริงก็มาอยู่เนาะ ถ้าบ่มาเขาก็บ่เว้าเลยแหละเนาะ มาแต่ว่ามาเห็นมื้อนี้ก็แบบบ่ค่อยเห็นฮอยมันกิน กินอยู่แต่ว่าน่าจะบ่หลายเนาะ ก็เห็นฮอยมันเด็ดบ่กินบ่ อันนี้บ่แน่ใจ น่าจะเป็นคนเด็ดเอาบ่เนาะ ก็มีฮอยอยู่แต่ว่า บ่แน่ใจว่าตัวแบะมากินบ่เนาะ แต่ก็ดีนะที่เขามาบอกเฮาว่ามีตัวแบะเข้ามาเนาะ ถ้าเขาบ่บอกเฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็จิปะแบบนั้นก็หลายๆ เทื่อ มันก็กินเทื่อนี้น้อยหนึ่ง กินเทื่อหน้าน้อยหนึ่ง มันก็กินหลายครั้งแล้วเนาะ อันนี้น่าจะแม่นตัวแพะกินนะ อันนี้น่าจะแม่นเนาะ เพราะว่าถ้าแม่นคนเก็บก็น่าจะเก็บเอาอยู่บ่อนนี้ แต่ว่าตัวแพะกินแล้วก็กินจากใบตัวนี้เนาะ อันนี้น่าจะแม่น ทางนี้ก็น่าจะบ่เข้าไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งทางลงพร้อมกัน แนวใดก็มาแล้วเนาะ ก็ต้องเบิ่งให้มันหมด <laughs> ปลูกผักสะแลดหลายเลยเนาะ แต่ว่าผักสะแลดแท้บ่เห็นมันกินเนาะ บ่กิน อันนี้จะเป็นต้นมะเผ็ดมะเขือเนาะ ก็บ่เห็นคือกัน โอ้ เขาเจ้าก็เฮ็ดสวนตั้งแต่อยู่ลงขึ้นมาเนาะ อ๋อ มะเพ็ดก็บ่กินเนาะ อันนี้คือมะเพ็ด แต่ว่ามาหลายเทื่อแล้วกินหรือบ่กิน มันเหยียบก็ย่านจิตาย ถ้าแม่นผักกาดตัวน้อยหั้นนะ บัดนี้เฮาก็มาสุดแล้วเนาะ อันนี้สุดอยู่บ่อนนี้แล้วเนาะ จะมีผักกาดหล่นน้อยอีกออกมาเนาะ แต่ว่าบ่เห็นฮอยกินนะ แต่กะน้อยๆ แบบนี้ถึงบ่กินมันมาเหยียบ มันก็บ่อยากให้เหยียบหั้นแหละเนาะ ผู้ใดก็คือกัน นี่ ฮ้อนหลายเนาะ ที่จริงคนพ่อคนแม่ก็ซักกันแต่ละมื้อมาเบิ่งหั้นนะ แต่ว่าแพะน้องเปียก็ยังสามารถออกได้หั้นนะ อีกอย่างหัวที่เฮาล้อมปีกายนี่ก็คือที่น้องเปียซ่อมแปลงในมื้อนี้หั้นนะ เหล็กหนามหั้นก็ใส่แต่สามเส้นเนาะ เนื่องจากว่าปีกายหั้นก็แบบเฮาบ่มีทุนเพียงพอแด่หั้นนะ ที่จริงก็อยากใส่ห้าเส้นบาดเดียว แต่ว่าก็บ่มีเงินซื้อหั้นเนาะ แล้วก็ใส่แต่สามเส้น ที่จริงมีพี่ๆ FC ของน้องเปียก็ใจดีหลายเนาะ ปีนี้ก็มีพี่คนหนึ่งลาวก็มาช่วยคือกันเนาะ หนึ่งมาก็ซื้อเหล็กหนาม เหล็กตะปู สังกะสี แม่นหยังก็ช่วยเนาะ แต่ว่าที่พี่เขาช่วยหั้นก็บ่ได้เอาใส่อยู่หัวตัวเก่าหั้นนะ หัวเก่าก็จักอยู่บ่อนนี้เนาะ ถ้าตัวนี้ไปหั้นนะ แล้วก็ที่พี่ๆ FC ช่วยหั้นก็น้องเปียอยากขยายฟางแบ้เนาะ คือตอนนี้แพะของเฮาก็อยู่บ่ได้ เนื่องจากว่าเนื้อที่ของเฮาในการถางแล้วก็วางหญ้าในปีกายเฮามันแคบเนาะ ฉะนั้นต่อไปปีหน้าก็แพะของเฮาก็จะขยายหลายขึ้นอีก แล้วก็แบบบ่เข้าหั้นนะ ฉะนั้นปีใหม่นี้ก็เฮาจะเริ่มจะลุยแล้วนะ <laughs> จะได้ถาง แล้วก็หลังจากถางเฮาก็จิจูด แล้วก็จิล้อมหัวตั้งคอกแบ้ใส่อยู่ฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็อยู่มอๆ ทางโพด แล้วก็ย่านตัวแบ้เฮาเพิ่มหลายขึ้น แล้วก็คนเฮาก็จะมีผู้ดีแด่ผู้บ่ดีแด่ ถ้าเขาจิมาลักเอาลักหยังก็จิง่ายหั้นนะ อยู่มอทางแด่ แล้วก็ถ้าขยายอยู่ฝั่งนี้ได้ น้องเปียก็จิเอาคอกแบ้หั้นตั้งใส่อยู่ฝั่งนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ ฉะนั้นทุกมื้อที่น้องเปียทำงานนี่ก็ เพื่อหาเงินจิขยายคอกแบ้เนาะ พี่ๆ FC ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเปียเด้อเนาะ คลิปนี้น้องเปียขอลาพี่ๆ ไปก่อน พบกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย